สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และวันนี้รายการของเราก็มีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย และตอนนี้แขกรับเชิญท่านนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณอานนท์ พุฒวาลย์ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Giff Inspire อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาอานนท์เคยให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงวันนี้เนี่ยเราก็เวลาก็ผ่านไปพอสมควรแล้ว แต่เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจยังอยากจะคุยกันต่อ แต่เท้าความไปสักนิดหนึ่งดีกว่าว่าเหตุผลอะไรที่อานนท์ตัดสินใจก้าวเข้ามาทำธุรกิจของ Giffarine ครับ
เหตุผลจริงๆที่ทำให้ตัวผมได้เข้ามาทำ Giffarine เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจากเทปที่แล้วที่หลายหลายคนได้ฟังนะครับจะสรุปได้เลยว่าตัวผมต้องการเงินต้องการรายได้ครับเพราะว่าเกิดมาในฐานะครอบครัวที่ต้องบอกว่าไม่สะดวกสบายมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจึงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับคืออยากได้เงินเลยเพราะว่า
ครับ อืม
upline มาบอกว่ามาทำธุรกิจ Giffarine แล้วจะมีโอกาสได้เงินเยอะแยะมากมายใน
ครับ
Giffarine ครับ
ในส่วนของรายได้
ใช่ครับ
คือปัจจัยสำคัญแล้วพอเข้ามาจริงๆแล้วบรรยากาศของการทำงานในช่วงแรกๆเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ พอดีว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขายของครับต้องบอกว่าเข้ามาแรกๆเนี่ยทำธุรกิจโดยการขายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเห็นเม็ดเงินระดับหนึ่ง
ครับ
พอตัวเองเห็นเม็ดเงินเนี่ยนะครับจึงรู้สึกประทับใจจริงๆแล้วทำให้ผมรู้เลยครับว่า Giffarine เนี่ยเป็นธุรกิจที่จ่ายเยอะครับเพราะว่าได้มีโอกาสลองทำมาในหลายๆธุรกิจครับ
ครับ อืม
แต่ก็ไม่มีธุรกิจไหนนะครับที่ให้เราได้เยอะเท่า Giffarine จริงๆเพราะเราได้ทั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรกแล้วเรายังได้ในส่วนของเงินปันผลอีกนะครับผมจึงตัดสินใจเห็นเลยว่าเขาให้เยอะครับ
อ่า ในช่วงแรกๆเนี่ยเราเริ่มต้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ สิบแปด ปีครับ
เอออยากรู้ว่าเด็กสิบแปดปีเนี่ยก้าวเข้ามาทำธุรกิจประเภทเนี้ยมันเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างไหมแล้วเราก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไงฮะ
ต้องบอกว่าช่วงที่ สิบแปด ปีเป็นวัยที่เรากำลังกำลังจะคาบเปลี่ยนการศึกษาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางบ้านเองเนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน
อ่า ครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่ารู้สึกไม่ประทับใจที่เรามาทำธุรกิจกิฟฟารีน
เขากังวลใจมั้ง
เขากังวลใจครับเขากังวลใจว่าถ้าเรามาทำ Giffarine แล้วจะทำให้การเรียนเสียนะครับ
ครับ
แล้วก็ Giffarine เนี่ยจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่เจอจริงๆเนี่ยสำหรับเด็กที่เข้ามาทำ Giffarine นะครับต้องบอกว่าเป็นอุปสรรคจากทางบ้านเลยอันดับแรกนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เปิดใจให้เรามาทำตรงนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ ครับแล้วเรามีวิธีการเคลียร์ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าวิธีการเคลียร์เนี่ยเอารายได้ให้ท่านดูครับ
อืม
ช่วงแรกเนี่ยเราต้อง ทนทำไปท่ามกลางความไม่เข้าใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยนะครับเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ได้คาดโทษอะไรเราหรอกนะครับแต่เขาจะเตือนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับว่าทำกิฟฟารีนเราจะได้เงินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ท่านเห็นคือหนึ่งเรามาทำกิฟฟารีนเรามีรายได้เกิดขึ้นการเรียนเราก็ต้องไม่เสีย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อการเรียนผมไม่เสียแล้วยังมีรายได้เกิดขึ้นในกิฟฟารีน
ครับ
ท่านจึงค่อยๆลดแรงกดดันในตัวผมครับ
ครับ เราใช้เวลากี่เดือนในการทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมรับในสิ่งที่เราทำว่ามันเป็นเหตุผลจริงๆ ไม่ได้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าทำให้เราต้องเสียอนาคตทางการเรียน
ครับต้องบอกว่าทำจริงๆเนี่ยประมาณเอาเข้าจริงๆที่พอเห็นรายได้พอเป็นเป็นเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยนะครับประมาณสามเดือนห้าเดือนด้วยกัน
ครับ
นะครับที่ที่ทนทำไปท่ามกลางความไม่เข้าใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ่า
แต่พอทำไปเสร็จพอเราเป็น Gold Star นะครับต้องบอกว่ารายได้ของ Gold Star ของคนที่ทำจริงๆเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเมื่อเอารายได้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูเนี่ยนะครับเขาเริ่มเขาเริ่มแปลกใจนะครับว่ามันได้ตังค์จริงหรออะไรเงี้ยครับก็ประมาณสามเดือนครับแล้วหลังจากนั้นอีกสามเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำกิฟฟารีนหกเดือนช่วงแรกที่เข้ามานะครับติดการแข่งขัน
ครับ ครับ อืม ครับ
Junior Mini Rally Reward ครับ
อืม
ก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ
หกเดือน
ใช่ครับเข้ามาหกเดือน
เอาล่ะ เด็กอายุยังไม่ถึง ยี่สิบนะทำหกเดือนได้ไปต่างประเทศแล้ว
ครับ ต่างประเทศครับ
ครับ ความรู้สึกตรงนี้เนี่ย เรามีแนวทางในการพัฒนาตัวเองยังไง เพราะว่าเราใหม่มากกับธุรกิจนี้
ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Sales Contest ปีแรกด้วย
ครับ
นะครับ Sales Contest เป็นโปรแกรมที่ทำให้เราเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มได้พัฒนาตัวเอง
ครับ
รู้สินค้ามากขึ้น
ครับ
นะครับต้องหัดบรรยายวิธีการแนะนำคนชวนคน
ครับ
นะครับต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยได้มีการฝึกฝนตรงนั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เข้าประชุมอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ผมเนี่ยรู้วิธีการที่จะพูดคุยกับคนแนะนำสินค้านะครับเมื่อรู้ตรงนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยจึงทำให้เด็กคนนึงเนี่ยที่ต้องบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่าเด็กคนหนึ่งเวลาออกไปทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเชื่อถือหรอกครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เออ แล้วเรา เรา เราใช้วิธีการไหนทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาสนใจและก็ฟังเรื่องราวที่เรากำลังเล่าให้เขา ก็คือธุรกิจ ทำยังไงถึงเปิดใจผู้หลักผู้ใหญ่ได้
ข้อมูลการให้ข้อมูลที่ถูกต้องและตัวอย่างนะครับตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จตัวอย่างของบุคคลที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยนะครับเห็นผลจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าตัวอย่างเป็นส่วนที่สำคัญเราต้องเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นภาพให้ได้แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่การฝึกฝนครับ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าการฝึกฝนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ใครๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้กันได้ผมอยากให้ เพื่อนๆทุกคนถึงจะเป็นนักธุรกิจกลุ่ม Gen Y ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องของการฝึกฝนทั้งเรื่องของทัศนคติในการทำธุรกิจแนวคิดในการทำธุรกิจนะครับเรื่องของสินค้าเนี่ยเป็นอะไรที่กลุ่ม
ครับ
Gen Y จะต้องฝึกฝน
ครับ
นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือด้านข้อมูล
ครับ
ไม่ได้ให้ความเชื่อถือด้านความเป็นตัวตนของเรา
อืมผู้ใหญ่จะมองเราที่ข้อมูล ทีนี้ตอนตอนเราเริ่มต้นเข้ามาเนี่ย เด็กอายุ สิบแปด ปีเนี่ย จะว่าไปมาทำธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine และจริงๆแล้วต้นทุนในการทำธุรกิจของอานนท์เนี่ย มันคืออะไรครับ เพราะว่าเด็ก สิบแปด ปีก็ไม่น่าจะมีเงินทุนอะไรมากมาย
แน่นอนครับถ้าพูดในเรื่องของเงินทุนนะครับตัวผมเองอย่างที่บอกไว้แล้วว่าเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะ
อ่า
ต้นทุนด้านการเงินไม่มีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมีเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่รักในการขายรักในการนำเสนอและมีหัวใจพร้อมที่จะทำงานให้มาให้ให้ได้มาซึ่งเงินจริงๆครับต้องบอกว่าเราต้องทำงานนะครับเราถึงจะได้เงิน
ครับ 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 ครับ
เพราะนั้นผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าต้นทุนของผมเนี่ยนะครับคือหัวใจที่อยากจะทำงานแล้วให้ได้มาซึ่งเงินครับ
อ่า ซึ่งก็โชคดีว่าอยู่กับ Giffarine เนี่ยไม่ต้องใช้ตัวเงินไปลงทุนด้วยนะ
ต้องบอกว่าโชคดีมากครับ
เอ่อ เหมือนกับอานนท์กำลังจะบอกว่าเราใช้สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่อยู่ในตัวเราเนี่ยที่ธรรมชาติให้เรามานี่แหละเอาไปเป็นต้นทุนในการทำธุรกิจ
ครับ ครับ
นะครับ
มาบวกกับ Giffarine เนี่ยผม
มาบอกครับ
ผมจึงว่าผมจึงเกิดได้ในธุรกิจนี้ครับ
ครับ ทีนี้การดูแลคนในเครือข่ายก็เป็นจุดหนึ่งของการสร้างความสำเร็จ เรามีวิธีการดูแลคนในทีมงานของเรายังไงฮะ
ส่วนการดูแลคนในทีมงานเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อองค์กรมันโตขึ้นนะครับเราก็ย่อมที่จะมีคนเข้ามาอยู่ในองค์กรเราเนี่ยเยอะแยะหลากหลายกลุ่มด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลคนในองค์กรของผมเนี่ยจึงมักจะแบ่งแยกกลุ่มในการดูแลนะครับ
ครับ ครับ
ตอนแรกเข้ามานะครับก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าเราจะต้องใช้วิธีการแบ่งแยกกลุ่มดูแลนะครับเราก็ใช้ภาษากับทุกคนทุกกลุ่มเหมือนกันทุกกลุ่มนะครับบางทีกลุ่มของผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในภาษาที่เราพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไปคุยกับเด็กบางครั้งกลุ่มของกลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เข้าใจในภาษาที่เรากำลังจะสื่อให้ผู้ใหญ่ฟัง
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งผมจึงต้องมีการที่จะแยกกลุ่มเพื่อคุยนะครับกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่เป็นกลุ่มของวัยรุ่นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าเป็นกลุ่มของของของกลุ่มคุณพ่อคุณแม่กลุ่มรุ่นเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ อ่า ครับ ครับ
คุณป้าคุณอาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบภาษาเวลาเราสื่อไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับ
เหมือนเราเลือกใช้ภาษาให้เหมาะกับกลุ่มคน แล้วก็ดูแลให้เขามีความสุขที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าสำหรับในเรื่องของการสร้างคน ในช่วงหน้าคุณอานนท์มีวิธีการดูแลคนแล้ว จะมีวิธีการสร้างคนพัฒนาให้เขาเป็นคนเก่งได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
การทำงานใดๆย่อมมีปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันทุกงาน
ครับ
ขอเพียงแค่วันนี้นะครับเราอดทนและข้ามผ่านปัญหานั้นไปให้ได้นะครับแน่นอนครับฝันที่คุณได้ตั้งเอาไว้มันก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีต้องเติมกำลังใจให้กับตัวเองให้ได้เหนื่อยนักพักได้ไหมพักได้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุด
ครับ ครับ